เปล่าลงไปแล้วสาม อ้าวยายรับ
ร่วมกับหน่วยงานไหนบ้างครับที่ครับที่มาแจกในวันนี้ครับ
ครับวันนี้ธนาคารออมสินนะครับร่วมกับอบตโพงามนะครับได้นำถุงยังชีพนะครับจำนวนหนึ่งร้อยชุดนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารสาขานะครับพนักงานทุกสาขาในเขตจังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้มาร่วมกันนะครับแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนที่ประสบภาวะน้ำท่วมครับ
ครับ ขอบพระคุณ ครับในส่วนของทางธนาคารออมสินนะครับถ้าเกิดทางรัฐบาลประกาศให้ เป็นผู้จัดการดูแลในเรื่องของ เกี่ยวกับการแจกจ่ายเงินให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยทางธนาคารออมสินนี่มีการเตรียมพร้อมหรือไม่อย่างไรครับนี่ครับ
ครับถ้า ช่วงนี้เราอยู่ในระหว่างที่เตรียมการนะครับถ้าเกิดเราได้รับคำสั่งให้ธนาคารออมสินได้แจกจ่ายเงินให้กับ พี่น้องประชาชนเนี่ยเราพร้อมเสมอนะครับที่จะดำเนินการครับ